ก็ตอนแรกผมก็ไปนั่งเล่นกับเพื่อนพี่ ผมขับไปถึงปุ๊บ แล้วก็นั่งได้พักหนึ่งมีผู้ชายหญิงต่างชาติครับ เขาเดินผ่านมาตอนแรกก็ไม่ได้คิดหรอก แต่ว่าผมเห็นผู้หญิงไม่ใส่กางเกงก็เอะใจละเฮ้ยมันไปทำอะไรกันวะ พอสักพักหนึ่งเพื่อนผมเฮ้ยมึงดูนู่นแล้วมันก็ชี้ไปพี่ ชี้ไปเสร็จปุ๊บโอ๊ยกำลังซอยกันเลยพี่
อืม
แล้วพอเนี้ย <laughs> ผมผมก็เลยแบบ ย่องไปดูพี่ แล้วก็ให้เพื่อนถ่ายคลิปไว้ครับ แต่ว่าเขาก็เห็นนะพี่แต่เขาเขายังไม่เลิก
คือเขาก็เห็นเราถ่ายคลิป แต่เขาก็ยังทำกันอยู่
ใช่พี่ ใช่ครับ
อืมคือเขาทำไกลแค่ไหนกับเราเนี่ยอยู่กับเขาห่างกันไกลแค่ไหน
เอ่ม สักประมาณประมาณตรงนู้นนะครับโต๊ะหินอ่อนพี่
ประมาณประมาณ อืมก็ไม่ไกลมากนะก็ยังถือว่าใกล้กันอยู่
ครับ
คือเราเห็นเขาไม่ใส่เสื้อผ้าเหรอ
ใช่ ใช่พี่
ผู้ชายใส่ไหม
ไม่ใส่พี่
อ๋อทั้งคู่ก็ไม่ใส่
ใช่ครับ
อ๋อไม่เห็นเขากำลังออกมา อยู่ตรงที่มืดแถวนั้นน่ะเหรอ
เหมือนเขาย้ายมาพี่
อ๋อโดยที่ไม่ได้ใส่เสื้อผ้ากำลังย้ายที่อย่างเงี้ยเหรอ
ครับ ใช่พี่
อืมคือก็เห็นเป็นชาวต่างชาตินะ
ใช่ครับ
อืม แล้วรู้สึกไงครับที่เจอเหตุการณ์ต่อหน้าเราอย่างนี้
ตกใจพี่ไม่เคยเจอ
อืม
ไม่เคยเจออะไรอย่างนี้
<laughs> อ๋อ อยากอยากฝากเตือนอะไรไหม
ก็ มีโรงแรมก็เปิดโรงแรมนะครับ
อืม <laughs> อันนี้ไม่ที่สาธารณะอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่พี่แล้วใช้น้ำทะเลล้างอ่ะพี่
อ๋อเห็นเลยใช่ไหมว่าเขาลงไปล้างน้ำทะเลเนี่ยนะ
เห็นเลยพี่ ใช่พี่
อ๋อ